Dip CBD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ CBD ไม่ใช่สารเสพติดนะครับแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับซึ่ง Dip CBD เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับและมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ1เซตเนี่ยประกอบไปด้วย CBD oil นะครับซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียดแล้วก็ยังมี CBD กัมมี่3สีนะครับสีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับตื่นมาสดชื่นส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับพร้อมลุยงานทั้งวันส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ Line Official Account นะครับที่ @diipison นะครับหรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับไข่กูมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยมีนวัตกรรม Safe Tech ทำให้ใบมีดจะไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรงซึ่งปลอดภัยมากๆทำให้เราไม่แพ้ไม่คันแล้วก็เวลาขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นตอด้วยช่วงนี้อากาศอับชื้นแล้วนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อนการรักษาความสะอาดของน้องชายเนี่ยสำคัญมากๆก็ซื้อได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยครับ
อ่ะไปต่อเรื่องลิเวอร์พูลนะครับ ตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาเนี่ย 2026 เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยในพรีเมียร์ลีกนะ มีไปชนะ FA ครับกับบาร์นสลีย์นะครับ แต่ว่าคือถ้าเราดูอ่ะเราก็จะเห็นว่าเกมรุกดูแบบดีขึ้นจากบอลลูกตัวยูถ่ายไปถ่ายมาอย่างเดียวอ่ะ พอมันเริ่มได้ตัวผู้เล่นกลับมาครับมีกักโปกลับมามีฟิมปงเล่นริมเส้นแบ็กเติมใช่ไหมมันก็โอเคขึ้นแต่มันไม่ชนะนะครับ มองไงบ้างกับลิเวอร์พูลสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ถ้ารวมจริงๆก็ไม่แพ้ใครมา 12 นัดแล้ว แต่มันไม่ชนะ มันแต้มมันก็ กระเถิบทีละแต้มจริงๆมันมีโอกาสทิ้งแมนยูเป็น 7-8 แต้มแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
มองไงบ้าง
ผมเห็นเขาเล่นกับอาร์เซนอลครึ่งหลังอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยแม่งดูดีเว้ยผมว่านัดนั้นน่ะครึ่งหลังนะเฉพาะครึ่งหลังอ่ะดีที่สุดตั้งแต่อาร์เนอ สล็อตเปลี่ยนแนวทางนะเอาบอลขึ้นมาเล่นกับอาร์เซนอลกดอาร์เซนอลได้ แต่ทำประตูไม่ได้แค่นั้นเอง ผมยังคิดเลยว่าเฮ้ยถ้ามึงเล่นแบบนี้ได้เนี่ยรักษามาตรฐานได้มันมีโอกาสนะที่จะพลิกสถานการณ์ แล้วคุณเจอเบอร์ลี่ที่ไม่ได้ดีกว่าอาร์เซนอลแถมผู้เล่นในแอนฟิลด์อ่ะ เอาบอลขึ้นมาผมก็นึกภาพเลยเอาบอลขึ้นมาเล่นในแดนเบอร์ลี่แล้วกดยับยับเลยต่อบอลบุ๊บวะบุ๊บวะคือเขาก็ทำได้อะแต่กลับมาแผ่วมาเฉื่อยเหมือนเดิมแล้วไอ้ตอนเฉื่อยเนี่ยโดนเลย
ผลไม่มา อืม
เบอร์ลี่แทงเข้าไปหลุดเข้าไปยิงง่ายง่ายมากเลยอ่ะ
ครับ
เนี่ยตอนนี้คือสล็อตสมาธินักบอลแล้วก็ความเข้มข้นเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องเกมดีๆอย่างครึ่งหลังอาร์เซนอลก็เล่นได้นี่หว่าต่อเนื่องด้วยแล้วทำไมอยู่ดีช็อตอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่วิธีเล่นแล้วอย่างเดียวแล้วเรื่องสภาพจิตใจมึงต้องกระตุ้นแล้วหรือจะ เป็นเรื่องของสมาธิเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่ามันไม่เข้มข้นเหมือนครึ่งหลังกับอาร์เซนอลไง
คือทีเนี้ยผมดูเกมกับเบิร์นลี่หรือเกมกับบาร์นสลีย์ก็ตามสิ่งที่มันเห็นว่าพัฒนาการขึ้นคือเกมรุกเกมกับเบิร์นลี่ที่จริงๆมันควรจะยิงได้หลายลูกมากนะถ้าไม่ติดเซฟดูบัฟก้ากับโดนเคลียร์จากเส้นไป
อืม
2-3 ครั้งนะครับแล้วก็ดูแบบ เฮ้ยคุณต่อบอลกันแต่คุณไม่ง่วงนอนแล้วไม่อืดแล้วพอมีจังหวะมีริมเส้นในกักโปดึงตัวประกบไป2คนลากจี้มาจ่ายให้เพื่อนได้เคอร์เคสเติมมาครอสบอลเอกิริเก้เวียตโอ้โหชิ่งกันสนุกสนานนะทะลุเข้าไปยิงอะไรเงี้ยแล้วก็ฟอร์เรียงเวียตก็ช่วงนี้ผลงานดียิงต่อเนื่องกันมาแต่ว่าคือมันเหมือนกับมันไม่สมบูรณ์อ่ะวิธีการเล่นอ่ะมันดีเฉพาะเกมรุกตอนนี้แต่ว่าอย่างจุดอื่นเงี้ยเกมสวนกลับถ้าไม่ใช่จังหวะชัวร์จริงแม่งก็ดึงช้าวนกลับมา ยกเว้นพื้นที่เปิดจริงถึง9สวนไม่เหมือนแมนยูที่สวนทุกจังหวะใช่ไหมครับมันก็เลยลูก 2ไม่มาสักทีรวมถึงการที่เขาแบบอยู่ดีๆชอบไปบิวอัพช้าๆจากข้างหลังเนี่ยแล้วใช้โดมินิกโซโบสไลมาเป็นตัวบิวอัพเนี่ยซึ่งด้วยคุณสมบัติโซโบสไลมันไม่ใช่ตัวแบบนั้นมันเป็นตัวพลังงานอ่ะพี่เมงคิดไงกับไอ้จุดพวกนี้บ้างครับที่มันดีเฉพาะเกมรุกอ่ะที่ดูดีขึ้นแต่จุดอื่นยังดูขัดๆอยู่อ่ะ
อืม อืม ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็นสมาธิความเข้มข้นเนี่ยคือคุณยิงเขาได้32ครั้งเนี่ยผมถือว่าเยอะมากเลยนะแต่คุณได้แค่ประตูเดียวเนี่ยแล้วเกมคุณไม่กระชับไม่แน่นถ้าคุณจะครองบอลเนี่ยคุณต้องแน่นอนกว่านี้ไม่ว่าจะในแดนตัวเองหรือแดนคู่ต่อสู้และถ้าคุณจะเอาเนี่ยคุณต้องเอาให้ได้เลยไม่ใช่ยิงเขา32ครั้งจริงแต่ว่ามันก็ไม่มาต่อเนื่องอ่ะและที่สำคัญสกอร์มันคาแค่ลูกเดียวเนี่ยพูดง่ายๆว่าความดุดันต่อเนื่องเข้มข้นเนี่ยมันต้องตลอดนะ ผมว่าลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ปัญหาเรื่องการแย่งบอลมาแล้วมันไม่เหมือนลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วซีซั่นนี้แย่งบอลเขายากแล้วก็ปล่อยให้คู่ต่อสู้ครองบอลบางครั้งเนี่ย บ่อยเกินไป ฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยขนาดเบิร์นลี่วูฟท้ายตารางเนี่ยถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาเขาก็ยิงคุณได้ วูฟก็ยิงลิเวอร์พูลได้ยิงอาร์เซนอลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผ่อนคุณแผ่วไม่ได้เลย ถ้าคุณจะผ่อนคุณต้องมีวิธีที่คุณไม่เสียบอลง่าย ซึ่งมันก็ยากอีกเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่ครองบอลเหนียวเหมือนแมนซิตี้ตอนเขา peak เนี่ยถ้ามันครองบอลก็ไม่ต้องเล่นกันมันเอาขึ้นไปต่อบอลในแดนคุณเนี่ยแหละเนาะแต่เนาะแต่ถ้าคุณเผลอมันก็ทำไม่เผลอมันก็ครองบอลเดี๋ยวเซตลงหลังขึ้นหน้าแต่ลิเวอร์พูลทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติไม่เคยเล่นแบบนี้เนี่ยคือความแตกต่างที่ผมเห็นนะ
เราเคยคุยกันช่วง 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับเรื่องสล็อตเนี่ยมันต้องหาทางเอาโซโบสไลเล่นจนได้แต่คือพอเอาโซโบเล่นตัวบนนะมันก็จะมีปัญหาคือ เกมวิ่งช่วยอะไรพวกนี้ดีแต่ว่าการสร้างสรรค์เกมมีปัญหาพอช่วงนี้ใช้กักโปฟาริงเวียส นะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนซึ่งโอเคเล่นดีด้วยพออยู่ข้างบนน่ะ ต่อบอลหาทางทะลุเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้แล้วเขาใช้โซโบสไลมาตรงกลางเนี่ยซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาใช้กาเฟนแบกเป็นตัวบิวถูกไหมครับบอลจ่ายมากาเฟนแบกอีกมันพลิกแป๊บเดียวทะลุขึ้นหน้าเลยแต่พอใช้โซโบสไลมาเป็นตัวต่ำรับบอลจากกองหลังเนี่ยแล้วมันช้า
อืม
พอมันช้าปุ๊บคู่ต่อสู้ไปรับได้หรือบางทีเหมือนไอ้ช่วง5นาทีอ่ะ ที่ลิเวอร์พูลพยายามบิวอัพแล้วก็เสียบอลในแดนตัวเองไป2ครั้งแล้วก็เสียประตูอ่ะคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นปัญหานะครับคือการหาที่ลงให้โซโบสไลเพราะ drop ก็ไม่ได้ไม่มีตัววิ่งช่วย แต่คือหาที่ลงก็ยังหาที่ลงตัวไม่ได้เอาเล่นปีกขวาก็แล้วขวาด้วนเลยใช่ไหมครับเอาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกก็เจาะเขาไม่ได้ไม่มีคุณสมบัติการจ่ายบอลคือตอนนี้เหมือนทดลองเอามาเป็นตัวบิวอัพอะเกมอะพี่เองมองไงกับจุดนี้บ้างมันจะต้องแก้ไงครับ
มันก็มีนะผมเห็นเขาก็พยายามเล่นอย่างเอาโซโบมาเล่นปีกขยับมาช่วยตรงกลางเวียสเล่นปีกซ้ายปีกขวาก็แล้วแต่เวลาเล่นเข้ามาตรงกลางใส่โจนเข้ามาผมว่าเขาพยายามหลายแบบแล้วนะโซโบเนี่ยแม่งเล่นทุกตำแหน่งแล้วนะตั้งแต่แบ็คยันศูนย์หน้าถ้านับเป็นตำแหน่งก็1 2 3 4 5 6 7ตำแหน่งแล้ว เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเบอร์6เบอร์8เบอร์10เล่นปีกซ้ายยังไม่เคยแต่ปีกขวาเคยแล้ว ศูนย์หน้าเคยเล่นแล้ว เนี่ย6ตำแหน่งอ่ะตัดปีกซ้ายออกไปผมว่ามันอยู่ในทุกสถานการณ์ที่สล็อตเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแนวทางเนี่ย ผมก็เลยบอกแล้วไงว่าไม่จะจัดยังไงเล่นแบบไหนโซโบจะได้เล่นก่อน เพราะว่าโซโบมันวินัยดีเล่นได้ตามที่เขาต้องการแต่ถ้าคุณจะครองบอลเท้าสู่เท้าใช้ความคล่องตัวโซโบผมว่ามันไม่ใช่สเปคนั้นเคอร์ติสโจนเนี่ยคล่องตัวกว่าแต่เคอร์ติสโจนไม่เนียบเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นฟุตบอลสมัยยุคของคุณเน้นการต่อบอลเนี่ย มันจะมีนักฟุตบอลบางจุดที่คุณต้องผลัดใบหรือว่ามันไม่สามารถตอบสนองสิ่งที่คุณต้องการได้โซโบกักโปสองตัวนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องฟุตบอลติดเท้าครองบอลเหนียวโจนคล่องตัวจริงแต่ความเนี้ยบมีไม่มากถ้าคุณจะเล่นแบบนี้กราเฟนแบกโอเคเวียสโอเค เอกิติเก้ผมว่าโอเค แต่มันก็จะมีบางตัวที่ผมดูว่ามันจะแข็งๆหน่อยไม่ใช่ว่าแย่หรือไม่ดีนะมันเป็นเพราะว่าคุณต้องการฟุตบอลแบบนี้ถ้าคุณต้องการเล่นฟุตบอล ครองบอลอยู่กับเท้าเท้าสู่เท้าแม่นๆคล่องตัวแก้เพรสเนี่ย นักบอลคุณมันจะต้องมีคุณสมบัติแบบนั้นหลายตัว จะบอกว่าทุกตัวเนี่ยมันก็ใช่ไม่งั้นมันก็เล่นแบบที่คุณต้องการไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่านักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยหลายคนมันผ่านการเล่นแบบดุดันมาหลังไปหน้า บอลไม่มีวิ่งไล่แย่งบอลตัดบอลปุ๊บทำตัดบอลปุ๊บทำ พอไม่มีบอลปุ๊บวิ่งไล่ล่าทีนี้พอคุณเปลี่ยนมาเล่นต่อบอลปุ๊บเนี่ย นักบอลหลายคนหนึ่งไม่คุ้นชินสองสเปคมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นเนี่ยเราเจาะเข้าไปถึงตัวต่อตัวเลยนะยืนยันอีกทีว่าไม่เกี่ยวว่ากักโปโซโบโจหรือคนที่ ไม่เกี่ยวคนที่มันเล่นไม่ได้แบบที่ผมบอกแล้วมันจะไม่เก่งมันจะแย่ไม่ใช่มันเป็นเพราะว่าคุณต้องการเล่นฟุตบอลแนวนี้ไง
คือผมจินตนาการไม่ออกเลยอะโซโบสไลเป็นตัวบิวอัพจะมันหลบหลีก pressing จะมาเลี้ยงฝ่าไปหรือจ่ายทะลุออกไปอย่างเงี้ยมันเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไปไม่ได้มันก็ต้องแปะคืนหลังพอแปะคืนหลังเขามาบีบปุ๊บมันสุดท้ายก็ต้องจ่ายออกแบ็กจ่ายออกแบ็กเจอบีบเสียสองรอบปุ๊บเสียประตูเลยอะไรเงี้ยไม่เข้าใจไอเดียเขาว่าไอ้ปีที่แล้วใช้กราเฟนแบกนะเอาตัวรอดได้ด้วยตัวเองดีๆทำไมถึงต้องเปลี่ยนขนาดนี้แล้วก็ มันก็เลยทำให้ปีนี้ดูกราเฟนแบก drop ไปด้วยนะ หลังจากที่เขาเปลี่ยนวิธีการเล่นแบบเต็มตัว ต้นฤดูกาลยังดูเด่นอยู่อะ ทำไมเขาถึงต้องเลือกแบบนั้นนะครับพี่เม้งในอะไรที่มันไม่เข้ากันอะ
คือตรงนี้เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาอยากเปลี่ยนแนวทางการเล่นมันเห็นชัดนะ มันเห็นชัดเขาอยากจะครองบอลอยากจะเป็นฟุตบอลเท้าสู่เท้าที่แน่นอนไม่ต้องการพลังงานเยอะก็เขาเป็นคนพูดเองว่า top team เขาเอ่ยชื่อเลยนะบาร์เซโลนาอะไรอย่างเงี้ย top team เขาไม่เล่นบอลแบบนี้กันคือหลังไปหน้าแล้ววิ่งไปเก็บจังหวะสองมันเป็นคนพูดเองหมดเลยนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเจตนาที่จะเปลี่ยนวิธีเล่นซึ่งในยุคของเยอร์เกนคล็อปเล่นแบบนี้นะครับผมบอกเลยเพราะฉะนั้นพอมันพูดแบบนี้ความหมายก็คือว่าเขาจะเล่นฟุตบอลแบบเขาแล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ยผสมผสานกันครึ่งหลังฤดูกาลจะมีเกมแนวทางการเล่นแบบซีซั่นนี้ให้เห็นหลายนัดครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยพยายามทำแต่ทำไม่ได้ก็เลยเล่นแบบเดิมก่อนผมดูทุกนัดผมจำได้เกมที่เขาไปเยือนวูฟเขาพยายามจะเคาะบอลติดชึ่งส่งไปส่งมาพลาด ที่ไอโกนาเต้พลาดอ่ะแต่ตอนหลังเนี่ยโมซาร่าแม่งมายิงได้น่าจะจุดโทษถ้าผมจำไม่ผิดเกมกับพาเลสพยายามอีกครั้งหนึ่งไปเยือนชนะ
อืม
1-0 ได้ประตูตั้งแต่หัววันเลยนึกว่าจะมีลูกที่2ที่3เปล่าครึ่งหลังถอยลงไปค่อยๆเล่นแล้วก็ชนะลูกนั้นแหละลูกเดียวเขาพยายามจะเล่นแบบนี้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เป๊ะไม่คลิกแต่ผลการแข่งขันมาคือได้ชัยชนะปลายซีซั่นเนี่ยเห็นชัดเลยว่าฟุตบอลช้าลงแล้วเริ่มเปลี่ยนแนวแต่แชมป์ได้แล้วแต้มขาดหลังจากนั้นยิ่งชัดเลย
อืม
จนมาถึงซีซั่นนี้5นัดแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ชนะรวดแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหรัวๆเลย
อืม
ผมพูดถึงไทม์ไลน์เนี่ยแฟนบอลจะได้นึกย้อนกลับไปได้ว่า ที่มาที่ไปมันเป็นประมาณนี้สรุปคือจากบทสัมภาษณ์ของตัวเขาเองจากวิธีเล่นในสนามเนี่ย มันบ่งชัดเลยว่าเขาอยากจะเล่นแบบฟุตบอลแบบที่เขาคิด
แต่ยังไม่ลงตัวก็เลยมึนๆหน่อย
ใช่ มันต้องติดตั้งอ่ะมันต้องใช้เวลาติดตั้ง
แต่ นี่สืบทอดมาครับจากริมติดตั้งกลายเป็นล็อตติดตั้งแล้ว
ใช่จริงๆคำว่าติดตั้งปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่ามันจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เพราะทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นผมคิดว่ามันติดตั้งได้แล้วนะหลังจากเห็นเกมครึ่งหลังกับอาร์เซนอลอ่ะผมคิดว่าเฮ้ยมันมาได้ระดับหนึ่งแล้วมีแนวโน้มว่าจะดีไปไปมามามาเล่นกับเบอร์ลี่แบบนี้โอ้โหผมว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเว้ยหลวงพี่ผมไม่กล้าไว้วางใจหลวงพี่อีกแล้วขอดูอีกหน่อยผมดูว่ากลับมาเฉื่อยเหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ เมื่อกี้พี่เม้งพูดถึงบทสัมภาษณ์ใช่ไหมเขาก็สัมภาษณ์ยอมรับเองนะว่าเขามีไอดอลเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะชอบเป๊ปก็ไม่แปลกที่อยากจะเล่นครองบอลแต่คือถ้ามองไอดอลเขาอะยังพยายามปรับมาเล่น direct มากขึ้นเลยมันก็ดูย้อนแย้งกันไหม คุณชอบเป๊ปคุณอยากเล่นครองบอลแบบเป๊ปแต่เป๊ปรู้สึกแม่งไม่ work แล้วอะไม่เอาไม่ไหวแล้วอะพยายามจะ direct มากขึ้นอะมองไงบ้างครับ
มันก็ไม่ถึงขนาดว่าอยากจะเล่นบอลแบบเป๊ปแต่ว่าผมบอกเลยว่าโค้ชไม่อยากจะบอกว่าทุกคนนะส่วนใหญ่ แม่งอยากเล่นฟุตบอลสวยครองบอลหมดแหละจริงๆ เพียงแต่ว่า
อืม
ในโลกของความเป็นจริงอ่ะการที่คุณจะเล่นได้แบบนั้นน่ะนักบอลคุณแม่งต้องเก่งนะครับ เก่งเนี่ยคือทั้งความคิดพรสวรรค์ฟุตบอลเท้าสู่เท้าโอ้โหมันต้องมาพร้อมๆเป๊ปเนี่ยกว่ามันจะมาได้ขั้นเนี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่ามันเก่งอย่างเดียวนะภาพในหัวมันเป็นแบบนี้แต่ที่มันทำได้นี่คือมันสามารถสรรหานักบอล ตามสเปคมันได้ด้วยตัวมันก็เก่งอยู่แล้วทีมสรรหาก็ไปหานักบอลอย่างที่มันต้องการมาได้อีกมันต้องควบคู่กันไปไงทีนี้สล็อตเนี่ยผมก็บอกแล้วว่านักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยจากยุคเยอร์เกนคล็อปเนี่ย
อืม
8-9 ปีเนี่ยบางคนอาจจะย้ายไปแล้วเลิกไปแล้วเนี่ยแต่มันเล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว มันเล่นบอลหลังไปหน้าวิ่งเข้าแย่งวิ่งเข้าใส่เก็บจังหวะ2แต่อยู่ดีคุณจะมาเปลี่ยนให้เป็นฟุตบอลเท้าสู่เท้าเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาไงผมถึงบอกว่ามันยากนะจากฟุตบอลอีกแบบนึงเปลี่ยนมาเล่นแบบเนี้ยบๆเนี่ย
อืม
นักบอลที่มีอยู่อ่ะมันไม่ตอบสนองนะครับคุณต้องผลัดใบอ่ะ
อืม
เหมือนอโมริมเหมือนเอริกเทนฮากเนี่ยภาพในหัวกับอาแจ็กซ์กับสปอร์ติ้งลิสบอน กูต้องการแบบนี้ถ้าทำแบบนี้พอมันเอาเข้ามาปุ๊บโอ้โหไม่ได้เทนฮากแม่งถึงขนาดเปลี่ยนประตูใหม่เปลี่ยนโกใหม่สุดท้ายมันยอมบอกไม่สามารถเปลี่ยนแมนยูเป็นอาแจ็กซ์ได้ แล้วก็เสือกไปเอากุนซืออีกคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแมนยูเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนมาอีกแม่งก็ไม่ได้ก็ไปซื้อเบอร์10มาให้อีกทีนี้สนุกเลยเพราะว่าพอคาริกเปลี่ยนมาเล่นเป็นระบบ
อืม อืม
4-4-2 เนี่ยเบอร์10แม่งเหลือตัวเดียวแต่ตอนนี้มึงมีเบอร์10 4ตัวอันนับนะคุนย่าเอมเบอร์โมเมสันเมาส์บรูโน่เซิร์กซี่การที่มึงเลือกกุนซือแล้วเปลี่ยนระบบเนี่ยมันทำให้นักบอลมันไม่ตรงสเปคผมบอกหลายทีแล้วว่านักโครงสร้างฟุตบอลมึงต้องชัดเจนนะตอนนี้มึงมีเบอร์15ตัวแล้วมึงจะเล่นยังไงลงได้ตัวเดียวปีกมึงก็ไม่มีเห็นไหมเพราะว่าโครงสร้างฟุตบอลไม่ชัดเจนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีนี้กลับมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยความที่ทรัพยากรนักบอลเนี่ยมันตกทอดมาจากคล็อปเล่นแบบนี้มาแล้วเล่นด้วยสไตล์นี้มาคุณจะมาเปลี่ยนเลยเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแล้วเพราะมันไม่ใช่เคยเล่นมาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรอให้มันผลัดใบเอาง่ายๆเนี่ยนักบอลที่แข็งๆเนี่ยอย่างโซโบแข็งๆนี่คือไม่ได้คล่องตัวจับพลิกซ้ายพลิกขวา
อืม อืม ครับ อืม อ่ะแข็งแกร่ง
มีเยอะแม็กลิสเตอร์มันก็ไม่ได้คล่องนะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นมันไม่ใช่สเปคที่คุณจะเล่นฟุตบอลแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพัฒนามันแล้วคุณก็ต้องผลัดใบสุดท้ายก็คือกลับมาก็คือต้องใช้เวลาแต่ผลงานไม่มาเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ต่างจากโมริมมึงติดตั้งไปพัฒนาไปแต่ถ้าไม่ชนะเขาก็จะไล่คุณออกเมื่อไหร่ก็ได้
เกี่ยวไหมครับว่าอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนอัตลักษณ์การเป็นแบกได้จากนักเตะอีกแบบหนึ่งมาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแล้วก็ทำได้ดีด้วยเขาเลยคิดว่ากับคนอื่นก็ทำได้กับโซโบสลาก็ทำได้กับคนนู้นก็ทำได้กับคนนี้ก็ทำได้เลยอ่ะจัดเลยติดตั้งใหม่เลยอย่างเงี้ยปีเนี้ย
เขามีสิทธิ์ที่ จะคิดแล้วก็จะทดลองนะผมบอกเลยไม่ผิดนะแต่ถ้าผลการแข่งขันไม่มาคุณโดนนะกราเฟนแบกให้คุณกลับไปดูกราเฟนแบกซีซั่นที่แล้วอ่ะ จุดเด่นคืออยู่หน้าลายกองหลังตัวเอง ไล่ล่าตัดบอลแย่งบอลแก้
อืม
press ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้นานๆจะขึ้นมาทีแต่ซีซั่นนี้ตำแหน่งตรงนั้นไม่ได้ยืนเป็นที่เป็นทางแล้ว
อ่า
สอดขึ้นมาเติมเกมเวลาหลุดหลุดเลยเมื่อก่อนเนี่ยกราเฟนแบกแม่งอยู่แทบจะใกล้ๆกับฟันไดเลยไปดูไฮไลท์ดูเกมซีซั่นที่แล้วก็ได้แทบจะเป็นเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งเลย
อืมใช่
แล้วก็ตัดจังหวะอันตรายได้ก่อนแต่ซีซั่นนี้เวลาหลุดหลุดเลยหลุดทั้งยวงเลยอะลิเวอร์พูลไม่เคยกลางหลวมแบบนี้นะผมบอกเลย ดูลิเวอร์พูลมาหลายปีอะซีซั่นนี้เวลาหลุดแล้วทะลุกลางมาเลยข้ามลายยังว่าไปอย่างโยนจากหลังไปหน้าแต่หลุดทะลุกลางเนี่ยเห็นบ่อยเนี่ยคือการที่วิธีเล่นมันเปลี่ยนไปนักบอลเคยเล่นแบบไหนบทบาทกราเฟนแบกเริ่มเพิ่มเติมตัวมันก็พูดเองมันต้องเอาบอลขึ้นไปเล่นข้างหน้าไปเปิดเกมรุกเนี่ย
ครับ อืม อืม
คือไม่ได้โยนความผิดให้โซโบกราเฟนแบกไม่ใช่มันเป็นเพราะว่าเนอร์สล็อตเนี่ย เปลี่ยนแนวทางและวิธีเล่นมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวปรับจูน
ครับ ทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวซาร่าจะกลับมาแล้วมันก็จะต้องมาหาจุดลงตัวใหม่อีกแล้วกลับมาก็น่าจะการันตีตำแหน่งปีกขวาถูกไหมเพราะว่าสล็อตก็มีสัมภาษณ์คิดถึงซาร่าอยากให้กลับมาแย่แล้วอะไรเงี้ยก็ชาร์จว่าซาร่าปีกขวากักโปยังไงลงซ้ายอยู่แล้วเวียสช่วงนี้ฟอร์มดีไงต้องลงอยู่แล้วตรงกลางเอกิติเก้ข้างหน้าคู่กลางเนี่ย ระหว่างที่เคอร์ติสโจนมันทำได้ดีกว่ากาเฟนแบกเอ้ยทำได้ดีกว่าโซโบสไลในเวลาเนี้ยแต่โซโบสไลเป็นนักเตะที่สล็อตต้องจับลงตลอดเนี่ย กาเฟนแบกก็การันตีตัวอยู่แล้ว พี่เมงคิดว่าเนี่ยเคอร์ติสโจนโซโบสไลยังมีแม็กอลิสเตอร์อีกนะที่ช่วงหลังโดน drop ไปเนี่ย คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะหาจุดลงตัวไงได้ครับ
เล่นไปเล่นมาไอ้สี่ตัวเนี้ย กลายเป็นเล่นเหมือนกันหมดเลย มันไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วมันมีแค่3ตัว3ตัวเนี่ยทั้งหมดบทบาทชัดเจนนะเพียงแค่จะเปลี่ยนใครไปเล่นตรงไหนแค่นั้นเอง แต่ซีซั่นเนี้ย หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวเบอร์6เดี๋ยวเบอร์8เดี๋ยวเบอร์10ผมว่ามันไม่ชัดเจนอย่างซีซั่นที่แล้วที่ชัดเจนเนี่ยกราเฟนแบกคือเบอร์6นะส่วนโซโบเนี่ยคือเบอร์10แมคคาลิสเตอร์คือเบอร์8โจนกับโซโบจะสลับกัน หรือโจนกับแมคคาลิสเตอร์กราเฟนแบกจะเป็นตัวหลักเห็นไหมเพียงแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่ากลางมี3ตัวนะตำแหน่งชัดเจนด้วย จะเปลี่ยนใครสลับใครแล้วแต่กราเฟนแบกคือเบอร์6 นานๆถึงจะมีคนอื่นมายืนแต่โซโบโจนจะอยู่ข้างบนแมคคาลิสเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่เบอร์8เบอร์10ก็มีโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนแต่ซีซั่นนี้บทบาทพวกนี้มันเปลี่ยนไปก็บอกแล้วแค่โซโบแม่งก็เล่น6ตำแหน่งแล้ว
อืม
โจนเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวข้างบนกราเฟนแบกไม่ได้อยู่ข้างหลังอย่างเดียวขึ้นไปข้างบนอีกแมคคาลิสเตอร์เดี๋ยวลงเดี๋ยวไม่ลงเดี๋ยวอยู่ข้างบนเดี๋ยวอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นการหมุนไปหมุนมาแสดงให้เห็นว่ามันไม่สมดุลถ้ามันสมดุลหรือมันเข้าที่ลงตัวแล้วเนี่ย เขาจะไม่เปลี่ยนอะไรมากนี่แสดงว่าหมุนไปหมุนมาลองไปลองมา
ซาร่ามายึดปีกขวาทีเนี้ยสนุกเลยสรุปสุดท้ายเนี่ยจากที่พี่เม้งดูสล็อตเปลี่ยนแนวทางมาจนถึงตอนเนี้ย คิดว่าจะติดตั้งสำเร็จไหมฤดูกาลนี้เอาแค่ฤดูกาลนี้จบฤดูกาลอ่ะ
โอ้ ฤดูกาลนี้เหรอผมว่าไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วเพราะว่าผมดูมาหลายนัดแล้วจนที่ผมคิดว่าไม่น่าจะทันเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่าจะไปจบอันดับที่เท่าไหร่คำว่าทันเนี่ยคือ
วิธีการ
ติดตั้งปุ๊บ นัดสองนัดนี้รู้เรื่อง
สวยงามตามที่เขาคิด
แล้วต่อติดเลย ผมว่าไม่เร็วขนาดนั้น เดี๋ยวซาร่ามาอีกคุณต้องหาที่ลงให้ซาร่าอีกนะพอซาร่ามาแล้วกักโปล่ะเวียสก็ต้องลงกองกลางคุณยังไม่ลงตัวเลยตกลงแล้วแมคคาลิสเตอร์จะสำรองเหรอคุณจะใช้โจนโซโบกาเฟนแบกก็ไม่ใช่เดี๋ยวคุณต้องมาปรับเปลี่ยนอีกเดี๋ยวซาร่ากลับมาเนี่ยเดี๋ยวอีซักมาอีกอ่ะจะทำยังไง อีซักก็ต้องเล่นเอกิดิเก้ก็เอาออกไม่ได้เห็นไหมผมก็เลยวิเคราะห์ว่าซีซั่นนี้ ไม่น่าจะติดตั้งทันเพราะว่ายังมีตัวแปรอีซักซาร่าและตำแหน่งของแมคคาลิสเตอร์ล่ะสามคนนี้พูดกันตรงๆต้องเป็นตัวจริงแล้วจะเอามันเล่นยังไงและไอ้ที่อยู่ในสนามอีกอ่ะศูนย์หน้า2ตัวไหมเอกิดิเก้อีซัก 4-3-1-2 อีกไหมต้องมาลองอีกไหมเพราะลองอยู่แค่นัด2นัดอีซักก็เจ็บเห็นไหมมันจะต้องมีการทดสอบอีกรอบ2รอบ3รอบอ่ะกับตัวผู้เล่นที่ผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเนี่ย
ก็กองกลางมีแค่เคอร์ติสโจนน่ะที่รับได้กับการเป็นตัวสำรองคนเดียว ที่เหลือนั่งนานเดี๋ยวน่าจะมีสถานการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นต่อไปว่า
<laughs> เอาง่ายๆนะเอาแค่เอกิดิเก้อีซักเนี่ยจะเอาใครเล่นเล่น2ตัวพร้อมกันเนี่ยก็ดูไม่สมดุล
ไม่ work นะ
อันนี้หนึ่งนะซาร่าถ้าคุณเอามันออกไปเล่นบ้างไม่เล่นบ้างเดี๋ยวก็มีปัญหาอีก๋
เดี ยวสัมภาษณ์อีก
เนี่ยแค่3ตัวเนี้ยก็ปวดหัวแล้วจะจัดยังไงให้3ตัวนี้ลงไปเล่น ทีนี้ยากเลยเพราะฉะนั้นเวียสก็ต้องกระเด้งกระดอนไปอีกอ้าว ถ้าคุณจะเอาอีซักลงเอกิดิเก้ลงซาร่าอีกแล้วเวียสอ่ะหาที่ลงกันโอ้โหทีนี้ปวดหัวไหมปวดหัวเลยเพราะว่าซื้ออีซักมาถ้าฟิต 100% ไม่เอาเล่นเนี่ยแม่งก็ไม่สบายแล้วเอกิดิเก้ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยร่างกายดีไม่ให้มันเล่นแม่งก็ยังไงอยู่เนี่ย
ผลงานดีด้วย
ผมถึงบอกผมเลยบอกว่ามันน่าจะใช้เวลาติดตั้งอีกนานแล้วถ้าผลการแข่งขันไม่มาเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงนะ
แต่อย่างน้อยข่าวดีคือเกมรุกมันดูดีขึ้นดูไม่น่าเบื่อแล้วเหลือแค่ part อื่นให้มันลงตัวก็น่าจะโอเคนะครับจริงๆนะถ้าไม่ไปสะดุดเสมอไอเกมอาร์เซนอลเสมอเข้าใจได้มันเป็นเกมที่เสมอก็ happy แต่ไอเกมลีดไอเกมฟูลแลมมาเจอยิงท้ายเกมหรือเนี่ยอย่างเบอร์ลี่ถ้าชนะนี่ top four สบายแล้วนะครับนำแมนยู 7-8 แต้มเงี้ยคือเหลือๆเลยอ่ะใช่ไหมถ้าสมมติได้แต้มที่มันควรจะชนะอย่างฟูลแลมแบบได้ยิงนาทีบาปแล้วมาเจอบาปของบาปอีกยิงไกลอ่ะใครจะไปคิดใช่ไหมหรือเบอร์ลี่เงี้ยโหยิงเขา30กว่าครั้งก็ควรจะชนะนะครับ